พี่เมธจะเปิดบริษัทเมื่อไหร่คะ
พี่ยังหาตึกออฟฟิศอยู่เลยนะ
เพื่อนอเล็กทำโฮมออฟฟิศขายอลิสจะบอกให้อเล็กคุยกับเพื่อนให้นะคะ
เมธขอให้ช่วยเหรอ
โอ้พูดกับน้องดีๆสิลูก
เบื่อจังเลยไอ้พวกที่ชอบตามส่องเฟซชาวบ้านเขาเนี่ย
ไม่อยากให้คนรู้เรื่องส่วนตัวก็อย่าเปิดเฟซเป็นสาธารณะสิคะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ คิดไม่ออกสมองบง
บงอะไร
โง่ไง
นี่เบลด่าพี่โง่อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
วายวายตัวตึงเปียกหมดเลย
เบล ก้อย หยุดได้แล้ว ทำอะไรกันเนี่ยฮะ เบลพอได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว นี่เพลงนะใช่ไหมกระเป๋าเนี่ยเผาเองเลย
หยุดผมบอกให้หยุดได้แล้ว
นี่อลิสพาเพื่อนอลิสกลับบ้านไปก่อนเลย เพื่อนอลิสไม่ผิดพี่ก้อยหาเรื่องก่อนหาเรื่องอะไร เบลด่าก้อยก่อนนะก็พี่ก้อยหาเรื่อง
หยุดได้แล้วอลิส พี่กับอูกำลังจะแต่งงานกัน แล้วอลิสก็เป็นน้องของอูก็เหมือนกับว่าเป็นน้องของพี่เหมือนกันอลิสควรทำตัวเป็นน้องที่ดีนะ เข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม
เบล กลับเดี๋ยว
พอแล้ว
อูลูก อู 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 ดอกไม้ของเธอ เอาคืนไป เร็ว เดี๋ยวสิอุ้ยก้อยลืมกระเป๋านะกระเป๋าแพงนะเว้ยกลับมาก่อน
ลูกพอแล้ว